วันนี้เราไปไหนคะ
Sudarat
ไปไหนนะคะ
ไปเบสอง
ไปเบตงนะคะ นี่ไปกับกีแล้วกีกี้แล้วก็เป้ เดี๋ยวเราจะไปลานหมอก
ร้านหมอกกันนะครับไปเจอกันนะครับ
ที่พักใหม่ เดี๋ยว
ไปเจอกันนะครับคลิปหน้า
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็แวะเติมลมกันนะคะ ก่อนขึ้นไปเบตงนะคะ ถึงไหนคะ
ให้เราถึงกมหนึ่งแล้วครับ
ก็มหนึ่งเหรอเขาเรียก
ใช่ไหม ทานโตหรือเปล่า
ไม่ ถึงปั๊มน้ำมันทานโตนะคะ นี่ก็เป็นเซเว่นใหญ่เราก็แวะซื้อ อันนี้แวะซื้อผลไม้นิดนึง มันต้องมีของกินบนรถนิดนึงนะคะทุกคน นี่ไก่ทอดซื้อมาแล้ว นี่ แล้วก็ลูกชิ้น
แวะแวะแวะเซเว่นใช่ไหม
เซเว่น
Pedah tu. แวะเซเว่น
ตอนนี้เราก็ถึงเบตงแล้วนะคะ นี่เรามาจอดรถมารอ มารอเขามารับที่ที่จอดรถของลานหมอกนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าใช้เวลาขึ้นไปที่พัก เขาจะมารถกับกับรถของเขาเอง เพราะว่ารถเราไม่สามารถขึ้นไปได้ เพราะมันเป็นมันสูง เราถึงกมเจ็ดกันแล้ว กำลังจะขึ้นไปลานหมอกแคมปิ้งนะคะ
เออสัญญา
อันนี้คือเราจะไปแล้วนะคะ เข้ามารับกับรถโฟร์วีลนะ โหต้องยืนอ่ะ แต่ละคนคือแบบต้องยืนกันอะเราขึ้นแล้วนะคะทุกคนได้อุ้ยโอ้โห ดูค่ะ ดู ถ้าเราจะเอารถเราขึ้นมาก็คงไม่ได้นะ ดูทางโอ้โห
ยี่สิบห้านาทีนุ้ยไม่ได้ธรรมดานะอะไรทีนี้
นี่อุ้ย
หมดเลยอ้าหมดเลย
ถ้าไม่ผ่านที่บอกด้วยนะ
โอ้ยถ้ากูหลุดจากนี้นะกูไม่กลัวอะไรแล้วจ้ะ
ดูเนินนะคะทุกคน ดูให้ดีว่าเราจะขึ้นทาง นี้ กัน สูงแค่ไหน ถามใจเธอด
เลยมารี
ู อ่า เปลี่ยนเกียร์กันเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้ อุ้ย ปิดอะไรอ่ะ โอ้โห กี้เป็นลมเหรอ
นั่งเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรปะ
แล้วมันเพิ่งฝนตกอ่ะมันก็เป็นโคลนอ่ะ
เออ
โอ้โห ดูทางนู้นนะคะนี่เป็นเขาอุ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย กี้กี้กี้ เป็นลมเหรอกี้กี้จะเป็นลมเหรอ
นี่อ้าวสปะละเอาละ
อยู่ไหนจะแป๊บนึง อยู่หายใจเหรอเป้ หายใจไม่ออกดูนะ
นั่งหน้านั่งกันสบายเลยนะ
อันนี้มันเริ่มจะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคนทางมันจะชันเรื่อยๆนะคะ
ทางจะชัน
คือเมื่อกี้มันยังไม่พอ อุ้ยอุ้ย
ไปเป็นดาวโดด
คือทุกคนนี่หน้าซีดหมดเลยแต่ละคน ต้องมานะคะครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาค่ะ ทุกคน ไม่อ่ายูทำทำยูทูบ
ไลฟ์สดเหมือนกัน
เออ อุ้ยดูทางนะคะทุกคน อุ้ย เฮ้
อ๋อรอ
ย เฮ้ย นู่นถ้าสังเกตดีๆมันยังมีหมอกอยู่นะคะ ข้างบนโน้น อุ้ยดูดิ
ตอนนี้เท่าไหร่สี่โมงเย็นนะ
สี่โมงเย็นค่ะ
อ๋อ
ดูทาง
เดี๋ยว
คือถ้าใครที่มานะคะอย่านั่งดีกว่านะคะยืนดีกว่า เพราะว่ามันจะเกาะได้แน่นมากกว่านั่งนะ ดูทางดิ โอ้ ถ้ามันเขย่าไปก็ขอโทษด้วยเพราะว่ามัน ทรงตัวทรงตัวยังไม่ได้เลยค่ะ ยี่สิบห้านาทีนะคะใช้เวลาขึ้น เนี่ยมันมีทางแยกอ่ะ
แสดงว่ามันคนละที่กันโอ้นี่นี่
นั่นอ่ะ
โค้งนี้ไปอีกที่
ใช่
อ๋ออ๋อ ไปอะไรนะ เรามาวันก่อนนะ
กมเจ็ดนั่นเหรอ แต่อันนี้มันสูงกว่ามันขึ้นกว่า อุ้ยยังมีหมอกอยู่เลยนะคะเนี่ย สังเกตดีๆค่ะมีหมอก เฮ้ยสูงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วเหรอ
ไม่สูง นี่คือข้างล่าง อีกยาวไกลค่ะทุกคนสูง
ไม่ดูอีดอก
ใจแป๊บหนึ่ง
ก็ไม่รู้นะบ้าง
เอ อไปต่อ
ถ้าถ้าถ้าปีนมาขนาดนี้ไม่สวยเดี๋ยวกูเอาระเบิดลงเลยดู
ดูทางค่ะ โอ้ สวยมาก อุ้ยยังมู หมอกยังมีอยู่เลย
มาเรามาเลยอ่ะ
ดูหน้าเราทุกคนนะคะทุกคน
อ่ะอย่าส่องตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวกูจะลาดีนะ ไม่ ไม่มาเลย ไม่ต้องคิด เอ๊ะจ้ะ ไม่แบบ ต้องไหวแล้วค่ะ
บังจับดีๆ โอ้ ดูข้างล่างดูข้างล่าง ดูตรงนี้ เฮ้ยดูข้างล่างดิบัง โอ้โห
กับความเป็นจริง มาก่อนดีๆนะบ้างนะ
เอาอีก
อ่า บังกับแกะแกะเกาะกะแกะ ไม่มองเลยกูจะถ่ายอย่างเดียว โอ้โห โอ้
แล้วไงถึงแล้ว
ถึงแล้วจ้ะ
เกี่ยวเลยโรมี มีคนมา
ต้องลาอยู่
อุ้ย
อ๋อถึงแล้วนู่นข้างบนนู้นไง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ลง
อ๋อต้นไม้
อะไรมันจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาด ถึงแล้วถึงแล้ว เห็นแล้วอุ้ยสวยมาก สวยมาก อุ้ยสวยมาก สวยมาก อุ้ย
สวยจริงๆ
สวยมาก
นี่เจนอนนี่
หายแล้วอ่ะหายกลัวแล้วอ่ะ
ใจ
ฉันนอนนี่
ไหนบ้าง นิ้วกูนิ้ว
ลงได้เลยใช่ไหม
อันนี้เราเช่ามาสองห้องนะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องโดม ห้องโดมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมี ก็จะมีลายเป็ดน่ารักมาก แล้วก็ตื่นดูดิ นี่ขนาดว่าตอนเย็นนะคะ ห้าโมงเย็นมันขนาดนี้แล้ว ถ้าตอนเช้าก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คือเรา เฮ้ย คือแบบชื่นใจมากที่แบบเมื่อกี้มันกลัวมากเลยนะขึ้นมาเมื่อกี้ แต่พอได้เห็นแบบนี้แล้ว สุดยอดเลยค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะที่เราถึง ที่เรายังไม่เป็นลมบนรถ คือโดมเนี้ยเขาคิดแค่โดมละพันนะคะ แล้วก็ห้องพักมีห้อง วี ไอ พี ข้างบนชั้นสองอีกห้องหนึ่งก็ห้องละพันราคาเท่ากันแต่มีห้องน้ำ แต่โดมอะไม่มีห้องน้ำนะคะ ดูหน้าคนแบบ
ตื่นเต้น
เนี่ยสวยมากนะคะ เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นเมืองยะลาด้วย เอ้ยเมืองยะลาโทษทีค่ะ เมืองเบตงนะคะทุกคน ก็จะบอกว่าตรงนี้มันสูงมาก นี่คือเพื่อนเรานะเพื่อนคุณแม่ <laughs> คุณแม่หันมาหน่อยคุณแม่ คุณแม่ <laughs> ก็เราเลือกอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ คือห้อง วี ไอ พี จะมีห้องน้ำแต่เป็นบ้าน แล้วก็ในห้องก็จะมีประมาณนี้ โอเคนะคะ มีห้องน้ำ มีดูวิวได้ด้วย มีพัดลม มีเซจาดอเรียบร้อย แล้วก็มันก็จะมีวิวหน้าบ้าน วิวระเบียงนั่นเองค่ะ โหสวยมากอะเนี่ย แล้วก็เราก็กินเตาตรงนี้ได้ปิ้งย่างตรงนี้ เตามันและห้องมันจะเชื่อมกันนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือเรากะว่าจะจองสองห้องนี้ แต่คือไม่ได้ เราก็มาได้ห้องนี้แทน ก็โอเค อัลฮัมดุลิลละห์ที่เรายังมีริสกีได้ห้องนี้ คือจะบอกว่าตอนเย็นวิวมันก็ขนาดนี้แล้วอ่ะทุกคน ถ้าตอนเช้าก็ไม่อยากคิดนะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน อันนั้นคือโดม โดมนั้นก็ห้องละพันนะคะ ห้องนี้ก็ห้องละพัน แต่ห้องเนี้ยห้องละพันคือมันมีห้องน้ำในตัว แต่โดมมันไม่มีนะคะ โอเค คือห้องน้ำก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ชักโครกก็อย่างดีนะ มีอ่างล้างหน้า มีกระจกอะไรให้เรียบร้อย มีฝักบัวด้วย โอเคนะคะ ว่าของเราสูงมากนะคะ อันนั้นอ่ะคือกมเจ็ดที่เราเคยไปนอนแล้ว เคยไปพักแล้ว ครั้งที่แล้ว แต่อันเนี้ยสูงกว่าอีก เห็นทุกอย่าง เห็นแม้กระทั่งในเมืองเบตงนะทุกคน วิวตอนกลางคืนนะคะ หนาวมาก อากาศเย็นมาก เห็นข้างล่างเลยเนี่ย เห็นเมืองเบตง เห็นมาเล มาเลอะไรนะเป้
เประ
แปเราะนะคะ
เประเประ
แประ แประ เห็นมาเลด้วยนะทุกคนเนี่ยเมืองมาเล เบตง เมืองเบตง ข้างล่างคือเห็นหมดอะที่เห็นไฟสลัวสลัว
คือเมืองเบตง
นี่คือในเมืองนะ นั่นอะ มันไม่โฟกัสแล้ว หนาวมาก อยู่ข้างนอกไม่ได้เลยอะหนาวอะ อันนี้ช่วงห้าทุ่มนะคะทุกคน หมอกขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าใครสังเกตนะ จะมีหมอก ช่วงห้าทุ่มของวันที่สิบห้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ อุ๊ยอากาศหนาวมากดูลมค่ะ เนี่ยสังเกตที่ไฟนะ เนี่ย มันจะมีหมอกเนี่ยนั่นคือหมอกแล้วก็ลมพัด เย็นมากทุกคน เนี่ยเขาปิดไฟแล้วนะเบตงอะในเมืองเบตง ส่วนฝั่งนู้นอีกฝั่งอาจจะเป็นมาเลนะ คือบอกหลายรอบมาก แล้วก็ที่เห็นไฟนั้นนะกมเจ็ดที่เราเคยมาพักอะ ตรงนั้นหนาวมากไม่ไหวแล้ว ต้องเข้าไปแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนเช้าของเรานะคะ เต็มไปด้วยหมอก เก้าโมงนะคะ ยังมีหมอกอยู่เลยเนี่ย เนี่ยขนาดฝนตกนะคะตอนเนี้ย ไม่อยากลงไปเลยอะอากาศดีมาก ใช่เป้
ใช่หนาวมาก
<laughs>
แต่ก่อน
ใส่เสื้อกล้ามหนาวมาก
ไม่มันเราชินแล้วอะกับอากาศแบบนี้อะ
เออ ชินที่บ้านก็แบบนี้ใช่ไหม
ที่บ้านก็แบบนี้เปิดแอร์ก็ทิ้งไว้อยู่แบบนี้แหละ
<laughs> โอ้สดชื่นมากเลยอะ บรรยากาศนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย เก้าโมงยังมีหมอกอยู่เลย บรรยากาศตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ยังมีหมอกอยู่เลย นี่คือ สิบเอ็ดโมงนะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้ว เย็นมาก ยังเย็นอยู่เลย ดูหมอกนะคะ หมอก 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 ตอนนี้เราก็จะกลับไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ลงไปกับรถ อีซูซุในเซเว่นธรรมดาเนาะ ผีข้างหลัง ผีห้องหุ่น ลาก่อนนะ
งั้นนะงั้นนะ นี่
โยก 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 ขึ้นรถมาแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ กลับคืนสู่ธรรมชาติเดิม
ปล่อยเป้สู่ธรรมชาติ
<laughs> คืนเป้สู่ธรรมชาติ ทริปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวยมาก มีความสุขมาก
ใครอ่ะมี
เปิดหน้าต่างนะคะ ทางกลับบ้านสบายมาก ลมเย็นสบายมาก ไม่ร้อนเลย